คนกันด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรไม่ค่อยมีเกมเล่นแล้วก็ช่วงนี้ก็บอกเลยว่าผมป่วยมากเลยนะครับดูเสียงก็จะรู้แล้วป่วยป่วยแต่ตอนนี้คือเจ็บคอเหี้ยๆเลยนะโอเคนะครับก่อนไปที่คนก็ ขออนุญาตขายของก่อนแล้วกันนะครับ
ร้านKawip Shop เผื่อใครอยากเลือกซื้อสินค้า map ต่างๆนะครับ เช่น map ปลูกผักที่ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเลยคนเล่นเป็นล้านเลยนะโอ้โหสุดยอดไปเลย map นี้นะ ว่างๆปลูกผักกันแบบชิวๆเลย หรือเป็น map ที่ผมเล่นประจำตรงนี้คือ Anime Rangers X ก็มีบริการฟาร์มตัว S เช่นกันนะก็แค่อยาก AFK ก็ไปใช้บริการกันได้แล้ว map อื่นๆอีกมากมายเลยนะจ๊ะ แล้วก็ลิงก์ร้านเนี่ยใต้ล่างคลิปเลยนะจ๊ะน้องๆสำหรับใครที่ต้องการแอปที่สามารถ AFK ได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่มือถือไม่ร้อนนะผมแนะนำแอปไปเลย UgPhone นั่นเองนะครับคุณสามารถเปิด AFK แบบ 24 ชั่วโมงที่มือถือของคุณไม่ร้อนเลยนะครับผมเริ่มต้นวันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้แพ็กเกจที่ดีกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นนะครับผมแนะนำเป็นแพ็คของ MVP เลยเพราะว่า MVP เนี่ยมันมีความแรงมากกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 3 เท่าเลย
ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเกมนี้แต่ว่าเหมือนเกมมันจะอัปเดตแล้วซึ่งบอกเลยว่าหลุดมาค่อนข้างเยอะนะครับคือบอกเลยว่าวันนี้ dev เจ็บ <laughs> dev แกเนี่ยเขาดูเพราะมาไลฟ์สดในนี้ด้วยนะแต่ผมไม่ได้เข้าไปเนาะผมเลยมานั่งไล่ดูพวกผู้แชทผมก็เลยมานั่งดูไอ้พวกแบบแชทพวกเนี้ยแล้วเพราะว่าหลังเนี่ย หลังต่างชาติเนี่ยเขาชอบแชร์ภาพหลุดกันก็ได้มาหลายรูปเลยที่เขาไม่ได้ spoil นี่นะคุณดูหลายรูป หลายรูปเลยที่เขาไม่ได้ spoil ในนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ spoil ในนี้ด้วยนะคือแบบว่าพวก dev อะส่วนมาก dev คนที่เขาจะชอบมา แอบแซบในแบบว่าชอบมา spoil แบบแอบแซบในแชทไทยอะไรแต่ว่าอันนี้คือรอบนี้คือเรื่องของเขานะ คือมันเป็นต่างชาติเขา cap มาให้นะโอเคมา เดี๋ยวมาดูเข้ามือลงไมค์เขาสิ อ่ะเรามาดูคร่าวๆก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงซึ่งอันนี้ทุกคนก็น่ารู้กันแล้วเป็นยังไงเนาะ ที่ผมไม่ทำคลิปอย่างที่บอกนะไม่รู้ทำอะไรดีกับตอนนี้กูปวดจัดเลย <laughs> ไอ้แบบแม่งเจ็บคอเหี้ยๆนะ เอามา เริ่มที่อย่างแรกน่าเริ่มจากตรงนี้ป่ะโอเค ก็จะมี พุชชี่เนาะแล้วก็โมเดลคีระกับ stand ของเขานะครับ ก็ เอฟเฟกต์ตัวละครอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ stand ของพุชชี่นะครับผม <laughs> นะครับแล้วก็ตัวนี้ตัว ไอ stand ของตัวภาค7นะครับ แล้วก็นี่ครับระบบที่ทุกคนรอคอยผมก็รอเหมือนกันซึ่งโคตรดีนะครับ โอเคแล้วก็เป็นพวกโมเดลด่านนะครับ นี่เลยประมาณนี้ แล้วก็ปก map ล็อบบี้ใหม่นะครับ แล้วก็นี่คืออะไร ระบบ tower โอเคนะครับอ่ะ แต่มันยังมีนอกเหนือจากนี้อีกเยอะเลยนะหลังจากที่ผมเคยจัดที่เมื่อกี้ให้เราดูไปเนาะลองดู นะ ให้เราดูไปนะเมื่อกี้ที่เก็บพิมพ์แล้วแต่ก๊อปแม่งเลย อันเนี้ย ไม่ดูไปอ่ะดูต่อแล้วกันตรงนี้ก็ มาแอบนะแต่ก็ไม่ได้ spoil เยอะนะเนี่ย spoil แค่นิดเดียวเองนะ เนี่ย แต่ spoil แค่ที่ เนี่ยระบบ tower อะไรเงี้ย เห็นไหม อันนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วปะว่ามีพุชชี่นะเนี่ยมีพุชชี่มีตัวของ เดี๋ยวจุยก็ลืมชื่อ ฟูโก้ ฟูโก้นะฮะฟูโก้แล้วก็คิระนะครับผมประมาณนี้นะครับ นี่เลย โอเค แล้วก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ ที่เหลือก็ปกตินะครับ ปกติ ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวผมพาดูอันนี้นะครับมาที่รูปแรกเลยก็คือฟูโก้ชายนี่นะ ฟูโก้ชายนี่นะจากใส่ชุดออกเขียวๆกเขียวๆอ่อนๆนะกลายเป็นแบบว่า เสื้อแดงเสื้อแดงไม่เป็นไรนี่คือฟูโก้นะ แล้วก็นี่ครับร่างปกติ แล้วก็นี่เลย นะเป็นตัวของ อากาสะ นะครับอากาสะกับตัวของ ไอข้างขึ้นที่6ชื่ออะไรนะ เอียลืมชื่อแล้วรู้ <laughs> สมองเบลอเอาว่านั่นแหละครับนะเป็นตัวข้างขึ้นเป็นท่ามืดด้วยนะท่า dark ด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับอันนี้น่าจะเป็น dev เขาเขียนเนาะดูดิแต่อัปเดตอันนี้น่าจะอัปเดต2นะ อัปเดต3คงจะอีกนานเลยแต่ว่าสิเพราะว่า รออัปเดต3มันก็จะมีระบบ โอเคระบบ PVP เข้ามาเนาะก็แจก1ล้านแต่คือ เอาไปนว่าเหมือนอันเนี้ยข้อความนี้เหมือนจะเป็นการการันตีว่าอัปเดตนี้คือไม่มี PVP แน่นอนนะ <laughs> อัปเดต2นี่คือไม่ต้องคาดหวังเรื่อง PVP เพราะไม่น่ามาน่าจะมาอัปเดต3เลยนะวีมันนี่คือเป็นแบบการันตีเลยนะยืนยันจากนี่เลยนะครับ ใครที่เป็นสายบ้าพลังก็สามารถมา เนี่ยครับหา Robux ได้นะ1ล้านเลยที่1นะไม่รู้ว่าเขาโม้หรือเปล่าแต่ก็ถ้าเรื่องนี้เขาก็ดีเลยนะ1ล้านนะครับ อันนี้ให้ดูไปแล้วเนาะแล้วก็เหมือนว่าจะมีคุยกันว่าเหมือนจะมี level cap ใหม่หรือเปล่า ไอจากอะไรนะจาก100เป็น200อะไรสักอย่างซึ่งผมหาไม่เจอแล้วนะแต่มาเห็นเขาคุยกันอยู่นะแต่ผมไม่รู้ว่ามันคือ level cap อะไรนะคือเป็นแบบ level cap ไอ้นี่หรือเปล่าแบบ100ตัวละครไหนข้างล่างมา100เลเวล100หรือว่าจะเป็นแบบตัว level cap ของไอ item อ่ะอันนี้ผมหาไม่เจอเลื่อนไม่เจอนะแต่จำได้ว่าเขาคุยกันอยู่เรื่องเลเวลนี้เลเวลแบบ100ไป200เดี๋ยวให้ดูนะครับ มันจะมีเลเวลที่ ไอ้เหี้ยแม่ง100เหมือนกันเป๊ะเลยจำ <laughs> มันมีแต่แบบ100เวล100อ่ะเวลตัวละครกับเวลตัวละครเราอ่ะนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะแต่ผม คิดว่านะไอ้อันนี้เดาว่านะน่าจะเป็นเลเวลตัวละครเราปะคือ ถ้าเลเวล100อุ้ย ว่ะเป็นไปได้นี่หว่าเพราะว่ามันมีหอคอยหอคอยจะโหดก็ได้นะ <laughs> ว่ะคิดไปคิดมาเป็นไปได้เหมือนกันนะ เนี่ยมันจะมีเป็นเลเวลของตัวละครเราซึ่งมัน รับของได้นะแต่ว่ารับของได้แค่เลเวล100ไงแต่ว่าผมไม่จำว่าอันนี้คือ เขาจะอัปเดตอันนี้เพิ่มมาถึงเลเวล100หรือเปล่านะอันเนี้ย เพิ่มมาอีกแล้วเพิ่มมาอีก100ก็กลายเป็น200แหละแต่ว่าผมไม่ชัวร์ว่าที่เขาหมายถึงคือเวล100อันไหนหรือเวล100พวกนี้หรือเปล่าเนี่ย เวล100พวกเนี้ยไอ้พวกแบบตัวเวล100อ่ะ เนี่ย เวล100เพราะอันนี้มัน max 100ไง อันนี้ไม่ชัวร์เอาเป็นว่าเดี๋ยวว่าเราอัปเดตแล้วกันเดี๋ยวก็รู้กันนะครับนะแค่นั้นแหละ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคนดูไว้เจอคลิปหน้าครับ วันที่อัปเดต